นี่ก็ถึงร้านทางเข้าโชคดีคาเฟ่นะเป็นสวนอาหารเป็นทางเลี่ยงเมือง มาตามป้ายเลยเราก็ชอบไปเช็คอิน โอ้ก็จะเป็นทางนี้โอ้เห็นป้ายแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ป้ายโชคดีคาเฟ่ร้านอาหารแนว เบเกอรี่สวนกาแฟสวนอาหารสวนกาแฟ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าด้านในจะโรแมนติกขนาดไหน ทางเข้าเชิญด้านนี้ค่ะ เข้าไปเลย สถานที่ก็กว้างขวางนะครับ กว้างขวางอยู่ นมหม้อแปลงลูกใหญ่ด้วย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เข้ามาแล้วก็จะเขียนป้ายว่าเห็นป้ายว่าลานจอดรถลานมอไซค์ลานจอดรถยนต์ตรงไป โอ้ ก็มีนา มีสระน้ำนะครับมีน้ำพุด้วยแนวบรรยากาศสวนแนวบรรยากาศไร่แนวบรรยากาศเอ้ยแนวบรรยากาศธรรมชาติโอ้ยดินกระพันกัน พูดผิดพูดถูกอยู่ได้โอ้ยบอกไทยกับถอก เราเป็น แนวตรงๆนะครับเรียวๆของเราเป็นแบบนี้นะ ชื่นชอบ ในส่วนของแนวธรรมชาติโอ้มีมะพร้าวด้วยครับที่จอดรถกว้างขวางอยู่นะ แพนกล้องไปรอบๆเลยที่จอดรถกว้างขวางอยู่เดี๋ยวเราจะไปลงถ่ายคลิปด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ตรงไหนร่มๆตรงนี้ร่มๆ ร่มไหมไม่ร่มนะ ตรงนี้ร่มเอาตรงนี้แหละ มีมะพร้าวด้วย ตรงนี้มีรถใหญ่เข้าออกไม่มีหรอก จอดเข้ากับสวนธรรมชาติ นี่นะครับเรามาข้างในลานจอดรถแล้วนะพื้นที่ก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะครับสำหรับสวนอาหารโชคดีคาเฟ่นะครับเราก็จะจอดรถไว้ตามพื้นที่ต่างๆนะครับลานจอดรถก็จะมีสวนมะพร้าวนะเป็นมะพร้าวที่อยู่ข้างที่จอดรถด้วย เราก็ทำคลิปให้เห็นเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันนะครับ ทางก็จะเดินตรงไปแล้วก็ด้านขวานี้ก็มีนะครับ แล้วก็ไปตามป้ายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ห้องน้ำนะครับเราก็จะไปห้องน้ำก่อน ทางเดินนี่ก็ทำดีนะครับเป็นหินแล้วก็ ขัดมันด้วยนะครับสวยงาม นี่ดูห้องน้ำก็ รูปทรงสวยงามนะครับสะอาดสะอาด แล้วก็เดินไป อ๋อทางนี้ไม่ใช่นะครับนี่สวนครัวเดี๋ยวไปอีกฝั่งนึง อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ดอกเข็มสวยงามมากๆนะ เดี๋ยวเราเลือกถ่ายเป็นช็อตๆดีกว่าเนาะแล้วก็ insert เข้าไป ไม่รู้ว่าเรียก insert หรือเปล่านะก็อยากถ่ายทำชมคลิปบรรยากาศสวยๆงามๆนี่ก็จะเป็นทางเดินด้านหน้านะครับ เราออกมาจากที่ลานจอดรถ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวน่าจะใช่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสนามเด็กเล่นนะครับมีสนามเด็กเล่นด้วยสำหรับ ลูกเล็กนะครับเราเข้ามาแล้วก็จะไปเห็นตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับนาแล้วก็เขียนว่าโชคดีคาเฟ่นะครับก็จะมีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กน้อยด้วยนะครับก็นี่ก็เป็นพื้นที่ด้านนอก เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกันเลย นำเข้าไปแล้ว สั่งกาแฟ เข้าไปแล้ว
เข้ามาแล้วก็มาเลือกสั่งเมนูกาแฟเมนูอาหารได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูเขาจะมีสมุดมีหนังสือเป็นเล่มแบบนี้เลยนะไว้ให้ดูนะ ดีมากๆเลยนะครับเขาทำเมนูไว้แบบนี้นะครับเปิดมาเรื่อยๆเปิดมาดูเรื่อยๆแล้วก็เลือกตามรายการที่เราชอบนะ เราอยากกินอะไรเราอยากดื่มอะไรก็จัดเลยนะครับที่ร้านโชคดีคาเฟ่ก็มีหลายอย่าง ก็มีทั้ง ไอศครีม honey toast อันนี้ก็จะเป็น honey toast ที่เราเลือก พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ได้ หมายเลข3นะสำหรับเด็กเสิร์ฟก็จะมาเสิร์ฟได้นะ สำหรับคนที่จะส่งได้ถูกต้องเราก็นั่ง ที่โต๊ะไหนก็ได้นะบรรยากาศดีๆ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะ แล้วก็แพนกล้องให้ดูแต่ว่ามันอาจจะ เฉียงๆหน่อยนะพอดี กลับกล้องไม่ทัน เมนูที่เราสั่งก็ได้แล้วนะเป็นน้ำอัญชันเย็นๆแล้วก็เป็นน้ำ กาแฟนะ แล้วก็มานั่งที่โต๊ะเหมือนเดิมนะด้านนอกนี่ก็จะเป็น บรรยากาศที่ผมจะให้แพลนกล้องไปดู นี่นะครับ เดี๋ยวเวลาเรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เดินออกไปข้างนอกแล้ว นะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะ
กลาง
ผมเห็นแบบนี้ผมก็ไม่รีรอเลยผมก็ได้ลงไปเล่นนะแล้วก็ไปลองอันท่วงท่าที่ มีทีเด็ดของผมนะก็กางแข้งกางขา กางแบบสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย นะแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะมันเป็นอะไรที่ เท่มากๆแล้วก็รับธรรมชาติได้เต็มที่นะสำหรับร้านนี้ แล้วเราก็ได้ยินเสียงบรรยากาศเขียนเขียดจนาน้อย เสียงเพลินๆของเขียดด้วยนะฟังดูแล้วก็ บรรยากาศ ดีจริงๆ คุณดูสิท่าทางไอ้นี่มันลีลาเหลือเด็ดเหลือหลายจริงๆดูสิมันบิดไปบิดมานั่นนะนั่นนะดูมันทำดูมันทำอันนี้เป็นการลองที่นอนนะครับเป็นการทดสอบที่นอนว่าความหนาความแข็งแกร่งของที่นอนน่ะมันจะดีไหมมันจะแน่นไหมนะลองไปลองมาทะล่วงลุบลงไปข้างล่างนี่งานเข้าเลยนะแต่คงไม่ใช่หรอกเพราะว่าตาข่ายเขาแน่นหนานะครับ แน่นหนามากๆดีมากๆเลยนุ่มนะเป็นบรรยากาศที่ นอนสบายๆชมบรรยากาศกลางทุ่งถ่ายรูปได้สบายแบบเนี้ยนะไม่มีอะไรที่มันสบายแล้วล่ะนอกจาก นอนแบบนี้นะ โอ้บรรยากาศก็ดี หลังจากบริหารท่วงท่าอันเหนื่อยเมนูที่เราสั่งไว้ก็มาแล้วได้แก่ยำมาม่านะเราสั่งแค่ยำมาม่านะเป็นจานพิเศษแล้วก็เป็น ฮันนี่โทส เป็นไอศครีมนะบอกง่ายไอศครีมซะนะบอกปะถอกไอศครีมซะไอติมนั่นแหละก็จะมีวานิลามีช็อกโกแลตชิพมีหลายอย่างให้เลือกนะครับสำหรับไอศครีมไอติมเนี่ย จากนั้นก็จะเป็นอบน้ำผึ้งด้วยนะครับ หลังจากเรากินจนเกลี้ยงถ้วยเลยนะเราก็ได้เตรียมพร้อมที่จะเดินชม บรรยากาศทุ่งนานะบรรยากาศ ด้านล่างที่เราจะไปเห็นไหมมันจะมีสะพานเห็นบ่สะพานให้เดินเด่นให้เดินชมให้เดินเที่ยวเด่นให้เดินยืดเส้นยืดสายเด่นนะเรากำลังเตรียมตัวไปเด้อไปกันเลย ก่อนจะไปเราก็มาเล่นม้ากระเดื่องนะสัก 2-3 นาที มันก็นุ่มนวลแบบนี้นะม้ากระเดื่องนั่นๆๆๆสิเซ่ละสิเซ่แล้วมันเมือนตัวระวังตัวระวังตัว นั่นเล่นนะครับเล่นแบบนี้ก็ได้บรรยากาศได้ฟีลอีกทีนึงเป็นการฝึกกล้ามเนื้อนะครับออกกำลังกายไปในตัว นะ เราเล่นเสร็จแล้วเราก็รอเตรียมท่าจะไปอีกแล้ว พอเล่นเสร็จเราก็ได้เวลามาเดินละเห็นไหม เราเดินยืดเส้นยืดสายไปตามสะพานเลยนะเขาก็ สะพานเขาก็ทำสวยงามมากๆเลยนะ บรรยากาศเดินเข้าไปโอ้เป็นเหมือนเส้นทางที่แบบ โรแมนติกมากๆเลยดูเห็นไหม ผมก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงด้านกลางๆแล้วก็จะมีช่วงพักด้วยนะตรงกลางๆจะเป็น ที่พักด้วย แล้วก็เข้าไปพักยืดเส้นยืดสาย นะโอ้ไอหมอนี่มัน ทำไมขี้เก๊กจังวะ นั่นเนี่ย มาถึงเราก็ ไหนๆก็พูดบรรยายซะแล้ว เรามารีวิวรองเท้าแอดด้าซะเลยนะนี่ที่ผมใส่เนี่ยเป็นรองเท้าแอดด้านะใส่ลุยใส่เที่ยวใส่ขึ้นเขาทำงานไปไร่ไปนาไปสวนได้หมดเลยนะรองเท้านี้ทนดีมากๆเลยนะมันมีหลายสีนะรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะให้ลิงก์ไว้แล้วก็ใครสนใจก็ไปกดไปสั่งซื้อได้นะรองเท้าแล้วก็สังเกตว่าตรงกลางๆมันจะมีช่องระบายด้วยเห็นบ่มันมีช่องระบายนะ ระบายอากาศระบายน้ำนะเวลามันเปียกเนี่ยมันก็แห้งไวนะใส่ทนมากและที่สำคัญคือโดนแดดไม่หดเลยนะ ดีมากๆเลยผมใช้มาก็ในระยะหนึ่งแล้วนะ ผมก็ รู้สึกชื่นชอบมากเลยรองเท้าตัวนี้นะมันสามารถที่ใส่ไปเที่ยวได้ทุกอย่างเลยทุกอิริยาบถเลยนะคู่เดียว 3 in 1 จริงๆยอมรับนะเท้าคู่นี้ สนใจก็ไปดูที่ใต้คลิปใต้ลิงก์นะ เอาจากนั้นเขาก็ยาวต่อตัวเดินไวๆเดินไวเดินไวๆมันทางอีกไกลอยู่นั่นนะเดินไวๆเดินไวๆนะก็เดิน speed ไปแล้วนะเดิน speed ไปแล้วเส้นทางอีกหลายเมตรอยู่นะ เส้นทางหลายเมตรโอ้มัวแต่ขี้เก๊กรีวิวรองเท้าอยู่นั่นไม่มาถึงเล่นชิงช้าแล้วไอ้นี่ เล่นก็เล่นไม่เป็นทะลึ่งอยากเล่นเฉยๆนั่นแหละ นอกจากรองเท้าแล้วก็จะมีนี่กางเกงนี่กางเกงรีวิวอีกนะรีวิวกางเกงที่ผมใส่หน่อยกางเกงนี้เป็นเกงแบบ ใส่ได้ 3 in 1 เหมือนกันนะมันก็ใส่ท่องเที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้นะมันเป็นกางเกงยืดได้นะผ้ายืดได้ใส่สะดวกสบายนะมีกระเป๋าเยอะเห็นไหมกระเป๋าที่ผมใส่แก้วน้ำใส่แก้วน้ำใส่โทรศัพท์ กระเป๋าแม่งเยอะชิบหายเลย ดูสิ ดีมากๆเลยกระเป๋าเนี่ย บางทีไม่ต้องถืออะไรที่มันแบบ ถือเยอะแล้วมือเนี่ยมันก็ไม่มีมือจับนั่นจับนี่เห็นไหมอันนี้ผมใส่กระเป๋าตัวเนี้ยใส่ได้แล้วก็เดินได้สะดวกสบายมีกระเป๋าเยอะมากๆเลยนะใส่เงินใส่กระเป๋าใส่เงินใส่อะไรได้หมด นะดูท่าทางไอ้นี่มันรีวิวเอาเรื่องอยู่นะมันจะรีวิวร้านเขาหรือว่ามันจะทำให้ร้านเขาเสียหายวะนี่วะดูสิดูสิมันทำดูมันทำหน้าตาก็กวนกวนกวนยัง ทำท่าพิลึกพิลึกอีก อันนี้ผมลองให้ดูนะว่ามัน <laughs> ดีขนาดไหนนะผมไม่ได้มาทำทะลึ่งทะลึ่งนะคือปล่อยตัวลงไปเนี่ยมันโอ้มันดีมากๆอ่ะมันยืดหยุ่นนะ ก็คือไม่ขาดนะสำหรับไอ้เปแบบนี้ที่มันเป็นแนวเขาเรียกว่าตะข่าย พักผ่อนบรรยากาศแบบนี้นะ จากนั้นมันก็มาเล่นที่รังนกอีกนะอันนี้เป็นรังนกเขาก็ แข็งแรงนะครับมันไม่ได้ขาดนะ อยากไปเป็น ลูกนกอยู่ในรังนกนะเห็นไหม ดูมันทำท่าดูมันทำท่าดิ ก็ว่ากันไปนะ ว่ากันไป เบิ่ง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 คลิปหลายๆเบิ่งเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับซอยกันเบิ่งเนี่ยซอยกันเบิ่งซอยกันแย่งเนี่ยคลิปนะ คลิปเบิ่งแล้วก็กดไลค์เด้อกดไลค์กดไลค์กด Subscribe เด้อ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นำเด้อ กดแชร์บ่พอกดติดตามนำเด้อ ไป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 ต่อนี่มันช่วงขาขึ้นล่ะ ทางขึ้นกลับไปหาร้านที่เก่านี่ ก็จะมีผ้าขาวม้านะ แต่ละภาคก็เอิ้นบ่คือกันเด้บางภาคก็เอิ้นผ้าแพรเด้นั่นมัวแต่มาเก๊กอีกแล้วไปเดินไปแม่ เก๊กแท้บอกอันนี้แม่ ไปนำไปนำไปนำไปเห็นบ่ผมรีวิวเห็นว่าถูกต้องบ่กระเป๋านี่มีประโยชน์เด้นี่บ่ใส่แก้วน้ำใส่อะไรได้เยอะเห็นไหมมือก็จับนั่นจับนี่ได้สะดวกสบายเห็นไหมนั่นนะ เดินไปมันใกล้จะสุดแล้วนะ เดินไปเดินไปนั่น ชี้มือชี้ไม้ชี้โบชี้เบอะไรอีกอ๋อมันเป็นทางลงไปช่วงกลางๆเนี่ยเขาจะให้ถ่ายรูปนะ ให้ถ่ายรูปชื่นชมกับบรรยากาศทุ่งนาได้นะส่วนด้านนี้อะไรเนี่ยสีมือสีไม้อย่างนี้โอ้บันไดโชคดีนะ มันเป็นบันไดเขาจะมีป้ายเตือนเด้อมันจะเป็นสีเนี่ยเอาตามขึ้นไปเลย ตามขึ้นไปตามขึ้นไปเห็นไหม กวักมือตามขึ้นไปแล้วไอ้หมอนี่มันยังไงอยู่วะนี่ไอ้หมอนี่วะเอ้ามารยาทดีชิบหายเลยถอดรองเท้าด้วย ก็ทำมาละจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ขึ้นไปดูนะขึ้นไปดูไปถ่ายคลิปถ่ายรูปดูนั่นดูมันทำดูมันทำนั่นขึ้นไปจุดสูงสุดเนี่ยนะ เห็นไหมแล้วก็หมอบคานลงไปอีกมันจะหมอบทำหาอะไรไอ้นี่นั่งได้แล้วนั่ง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  นั่งแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปตัว ถ่ายรูปก็เก๊กท่าแหน่เฮ็ดให้มันเป็นคือผู้อื่นเขาแหน่โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็โชว์ให้เห็นเบื้องหลังเรียวๆเด้อ เห็นเบื้องหลังเรียวๆเนี่ยจักหน่อย นะว่าการถ่ายเป็นจั่งใดนี่เห็นบ่เห็นบ่บอกอันนี้นำอีกแล้ว รอบนี้มันบ่ถอดรองเท้าเว้ยมันย่างดุยๆๆๆขึ้นไปเลยจนถึงจุดสุดๆเลยเห็นบ่ แล้วก็นั่งถ่ายรูปเก๊กถ่ายรูปอยู่จั่งซั้นล่ะสูดอากาศสูดโอโซนนั่นๆเบิ่งท่าทางมันเป็นตาถีบตกคือหยัง เอาพอเอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอแล้ว นะเราเตรียมตัวไปที่อื่นได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินลมชมวิวสักหน่อย ให้เห็นบรรยากาศ ทั่วๆทุกมุม นะ พอนั่งชมวิวเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราก็ นึกถึงความเพลิดเพลินนะเนาะ ความเพลิดเพลินที่เราก็อยากเก็บรูปเก็บภาพนะมาให้ดูนะ เพราะว่าเราได้ไปเที่ยวมานะเผื่อ หลายๆคน ที่สนใจอยากไปเที่ยวก็จะได้ลองมาเช็คอินดูบ้างนะนี่ดูแล้วก็ยกมือให้เยี่ยมๆเลยสุดยอดเลยนะ ก็ดูสภาพแวดล้อมดูด้วยก็ได้นะช่วงหน้าฝนก็จะมีข้าวแบบนี้แหละนะส่วนช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นช่วงเกี่ยวข้าว ทุ่งนาก็จะเหลืองเหมือนทองเลยนะอันนั้นก็น่าจะมาอีกรอบนึง นะ ก็จะมีนัก ดื่มด่ำบรรยากาศเนี่ยมานั่งชมวิวอีกทีนึงแล้วกัน นี่ก็จะเป็นทางขึ้นทางกลับแล้ว เห็นไหม มันสูดรับโอโซนอะไรนักหนีนักหนายกไม้ยกมือดูซิมันดูมันทำ เอา เป็นแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละนะก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเด้อ
พอแล้วเขาเศร้า